ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจและก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ว่าจริงๆแล้วการเสียชีวิตของเธอเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือเธอโดนกระทำอะไรกันแน่ล่าสุดครับในรายการเคลียร์ชัดๆที่ดำเนินรายการโดยบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับซึ่งเทปนี้ก็มีการเชิญทางด้านของพันตำรวจเอกวิรุตศิริสวัสดิบุตรครับเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและก็มีการเชิญทางด้านของดร.น้ำแท้มีบุญสร่างอัยการพิเศษฝ่ายประจำสำนักงานอัยการสูงสุดมาพูดคุยถึงคดีของดาราสาวแตงโมนิดาซึ่งในรายการครับทางด้านของพันตำรวจเอกวิรุตมองว่าคดีนี้มันผิดปกติในเรื่องของการไม่ตรวจพยานหลักฐานรวมทั้งการมาเจอเส้นผมในภายหลัง3เส้นซึ่งการตรวจหรือหลักฐานจากตำรวจที่ผ่านมามันมักจะน่าเชื่อถือแต่คราวนี้ที่หลายคนเขาไม่เชื่อเพราะอย่างเส้นผม3เส้นเนี่ยตรวจครั้งที่1ไม่เจอครั้งที่2ก็ไม่เจอแต่ไปเจอครั้งที่3แบบแปะไว้แล้วนะซึ่งการทำแบบนี้มันสะท้อนถึงความเหลวแหลกความพังพินาศของกระบวนการสอบสวนแล้วมันก็พินาศไปถึงพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชด้วยซึ่งพี่บุ๋มก็บอกว่านี่ขนาดเป็นแตงโมนะแล้วถ้าเป็นตาสีตาสาไม่เงียบเลยเหรอพันตำรวจเอกวิรุธก็บอกว่าง่ายกว่านี้เยอะส่วนการจะรื้อฟื้นคดีได้ไหมก็ต้องบอกว่าต้องเป็นจำเลยที่ถูกลงโทษแล้วเขาไม่ผิดมีหลักฐานว่าจำเลยไม่ผิดอันนั้นไปขอรื้อฟื้นคดีได้เพราะฉะนั้นคำว่ารื้อฟื้นใช้กับเรื่องนี้ไม่ได้ซึ่งกระบวนการหลังจากนี้ต้องไปสืบว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างด้านดร.น้ำแท้นะครับก็มองว่าเหลวแหลกเป็นปกติสำหรับกระบวนการยุติธรรมในชั้นต้นที่ทำให้สังคมเกิดความสงสัยอย่างเรือเนี่ยก็ต้องเก็บหลักฐานให้เสร็จสิ้นก่อนปล่อยเรือออกไปถ้าปล่อยเรือไปแล้วแล้วมาเก็บหลักฐานเพิ่มมันจะเป็นพยานหลักฐานที่รับฟังไม่ได้ทั้งสิ้นเส้นผมที่เก็บได้ไม่ต้องพูดเลยมันไร้สาระมันไม่สามารถนำมาใช้ยืนยันได้แต่มันใช้หลอกประชาชนได้ด้านพี่บุ๋มก็บอกว่าแต่ทำไมในชั้นสืบสวนสอบสวนถึงให้น้ำหนักในการให้ปากคำของพยานมากกว่าหลักฐานและข้อบ่งชี้ทางวิทยาศาสตร์ด้านดร.น้ำแท้ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยข้อบ่งชี้ทางวิทยาศาสตร์จะเป็นตัวที่ยืนยันแล้วคำให้การก็จะมาสอดรับกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ค้นพบเมื่อไหร่ที่มันไม่สอดรับแปลว่าคนคนนั้นโกหกซึ่งในคดีของแตงโมมันไม่ใช่มันเป็นการเอาคำให้การเนี่ยเป็นหลักแล้วเอาข้อบ่งชี้ทางวิทยาศาสตร์มาสอดรับซึ่งมันคือความเหลวแหลกส่วนเรื่องการฉี่ท้ายเรือของแตงโมที่ชั้นสืบสวนสอบสวนเชื่อแต่คนในสังคมไม่เชื่อทางด้านของดร.น้ำแท้ก็บอกว่าจริงๆแล้ววันนี้พิสูจน์หลักฐานหรือตำรวจที่ทำคดีต้องออกมาพูดได้แล้วว่าอะไรมันน่าเชื่อถืออะไรมันไม่น่าเชื่อถือไม่กล้าเพราะอะไรซึ่งการออกมาพูดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องทำให้สังคมเชื่อว่าถูกต้องบริสุทธิ์ใจ เมื่อถามว่าถ้าหลังจากนี้ DSI พบเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการบิดเบือนคดีจริง กระบวนการหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร พันตำรวจเอกวิรุธระบุว่าพนักงานสืบสวนสอบสวนทั้งหมดจะถูกจับดำเนินคดี รวมทั้งคนบนเรือทั้งหมดก็ต้องถูกนำมาฟ้องใหม่ ถ้าพบว่ามีการทำหลักฐานเท็จเพื่อช่วยคนบนเรือ ต่อให้บางคนคดีจบไปแล้วก็ตาม